เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่ปุ๋ยออกมาดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย รถ โอ้โหเห็นรถไม่ได้ชอบใจใหญ่ สวัสดีครับวันนี้น้องไนตรัสจะมาแกะของขวัญวันเกิดนะครับโอ้มีเยอะเลยในวันเกิด
อ่ะลองทีละชิ้นก่อน
เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับเริ่มจากกล่องนี้เลย เริ่มกล่องนี้เลย
เดี๋ยวแม่แกะให้นะ
เดี๋ยวแม่แกะ
นี่ มันต้องใช้คัตเตอร์
ให้นะครับ
ใช่ คัตเตอร์ครับ อย่าเพิ่งครับเดี๋ยวลอง
ตัดว่าเป็นอะไรเนี่ย ฮะ
ทายสิ
ทายสิ
ไหนลองทายสิ
น้องไนตรัสทายหน่อย เป็นอะไร
อะไรนะ
อะไรอะ
อะไรนะ โอ้
อะไรนะโอ้ลุ้นดิ
ก็นี้หนูบอกว่าหนูอยากได้อันนี้ไงแม่ก็ให้หนูแกะอันนี้
แทน ดิแทนก่อน นี้ให้แม่ตัดออกก่อน
แทนแท น
ตัดกระดาษห่อของขวัญออกก่อนครับ
แป๊บนึงครับ ไม่รู้ไงอะไรอ่ะ อะไรล่ะลูก เอ๊ะมาแล้วจะได้แล้ว
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น มาลุ้นกันครับ อ้าวมา ลุ้นกันเลย
กล่องแรกนะคะคืออะไรนะ
ได้อะไร แทน
รองเท้า
รองเท้า โอ้โหได้รองเท้าเลย นี่ โอนิสกะ
อ๋อนี้ ของเด็กนะคะนี่
รองเท้าโอนิสกะ
ตัวสีดำ
เอากล่องนั้น
มาเดี๋ยวดูอันต่อไปอันนี้ของแรก
อันนี้กล่องแรกนะคะ กล่องนี้อันนี้สีอะไรคะสีแดง
เป็นรองเท้า
สีแดง
นั่งลงครับ
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยแกะเลย
ชอบไหม ชอบไหมครับ
ชอบป่ะ ชอบไหมรองเท้านี่
ชอบไหมรองเท้า
นี่รองเท้า
อะไรนะคะไม่เสียง
ชอบป่ะ ละคร
นี่กล่องต่อไปั
บ กล่องต่อไปรองเท้าเหมือนกันโอ
รองเท้าอีกแล้วโอ้
้
ย
แกมโ
แกมโบ
บสีดำลายขาวนะครับสีดำคาดขาว
นี่ไงครับ จับวางครับ จับวางเลย
ไม่เวียนนี้แหละ
นี่นะคะ เพื่อนๆนี้อะไร
นี่รองเท้าไหนลองดูดิ
ไหนชอบไหมอะไรติดอ่ะหรออ๋อเทปกาวเหรอเฮ้ย
เช็คกับลูกบุ
เอาเทปกาวอ่างรองเท้านี่เอาวางครับ
นี่มาแล้วรองเท้าสองคู่เลย
เอาวาง โอ้ แกมโบโอนี้ โห
ไหนได้สองคู่เลยเหรอ
อะไรอีก
ฮะเอาไหนเอาไหนเลือกเอาเลือกมาจะแกะไหน
เอาไหนอีก หยิบมา
เอามาอันใหญ่เลย
อุ้มมาวะ
หลุดเลย
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
เอามีมอเตอร์ไซค์ด้วยอันนั้นเห็นละ
เพื่อน
เพื่อนๆมีมอเตอร์ไซค์ด้วย
มอไซค์เห็นไปแล้วไงมอไซค์อ่ะ ถ่ายไปแล้ว
ไปแล้วไงครับ
มาเพื่อนๆเดี๋ยวลงมาดูอันนี้อะไรเนี่ย มาดูดิอันนี้กล่องใหญ่เหรอ
ใหญ่
โหกล่องใหญ่นี่อะไรเนาะมาลุ้น
อะไรเนาะ
ใจ
นี้มาลุ้นนี้
เพื่อน
อะไรนะ
เอายืนขึ้น
ยิงขึ้นแล้วเพื่อนไม่เห็นเลย
เอาอะไรเนี่ยเอา
อะไรนะจ๊ะ
มัน
อะไรมันคืออะไร
คืออะไรเอา
เออแม่ก็ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่ปุ๋ยออกมาดิเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย รถ โอ้โหเห็นรถไม่ได้ชอบใจใหญ่ โอ้โห รถบิ๊กฟูดและรถไต่เขา
มีโชคด้วย มีโชค
ไหน มีโชคด้วย
มีโชคด้วย
เย้
นี่อันนี้รถไต่เขานะ
นี่อะไรเนี่ย
นี่ไง
อะไรเนี่ย
สีดำ
นี่อะไร
อันนี้รีโมท
สีดำทองนะลายทองเนาะ
ได้เว้ย
อันนี้ผมพ่อพงซื้อให้ <laughs> อันนี้ของพ่อพงโหเท่เท่เลย
ความอยากของพ่อ เอ๊ะ
มีบทอะไรอ่ะ
รีโมทรถมีครับ
อันนั้นรีโมทครับ
เอาวาง
วางก่อน
เอาไหนอีกไป
เดี๋ยวเอาไหนอีกแกะให้หมดเลย
แม่ ไหน แม่ไหนที่กดอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ
ที่กดอยู่ไหน
เดี๋ยวต้องให้พ่อสอนครับ
ไหนที่กดอยู่ไหน
เออที่กดเดี๋ยวไม่รู้ลูกต้องรอพ่อพงสอนเนาะเอาอันใหม่มาเอากล่องอื่นก่อน
เดี๋ยวพ่อพงสอนอีกทีมา
ไปเอากล่องอื่นมาเอากล่องไหนอีกไป
ก็เอากล่องไหนอีกแกะกล่องไหน
หยิบมากล่องไหน
เลือกมาเลือกมา
มีต้องเยอะเอาหยิบมา
เอากล่องนี้
กล่องเดียวหยิบมาครับ
กล่องนี้
กล่องสีอะไร
สีอะไร
โอ้อันนี้ลายกล่องสวย
สีอะไรเนาะสวยเนาะกระดาษสวย
ลายกล่องสวยเลย
มันคือสีอะไร
สีอะไรล่ะ
แล้วก็มีรถสองวันล็อก
มีล้อด้วยอันนี้มีล้อ เดี๋ยวเรามารีวิวให้เพื่อนๆดู
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
นี่อะไรอีกเนี่ย
กล่องเปล่าเปล่า
กล่องเปล่าหรือเปล่า
กระเป๋าจีใช่
ใช่เปล่า
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ กระเดม
ไหนดูดิดูดิลุ้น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 
กระเดม กระเดม
แทมแทมแท
เต็ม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 
ม โอ้เสื้อตัด โอ้โหไหนไหนไหนเสื้อไหน เสื้อไหนโอ้โหสี <laughs> โอ้
แล้วก็มีเขียว
แจ่มมากเลย
ไม่เยอะ เจ๋งมาก
เดี๋ยว
แจ่มมาก
ให้เก็บไม้ให้ไง
ยังไม่เห็น
ไม่เก็บให้
ใช่ชอบไหม
ใช่เข้าไป
อ่ะกดไว้
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เสื้อตัวนี้
รีวิวรถ
มารีวิวรถ
อันไหนเอากล่องอันนี้วางไว้
มาโอเคเสื้อวางไว้ก่อน
เอากล่องนั้นเหรอลูก
มา
ว่ามี
เอากล่องนี้
ดอกไม้ไว้
อ๋อ
อ๋ออันนี้มีดอกไม้
มีดอกไม้ เอากล่องนี้ใช่ไหมครับ
เอากล่องนี้นะ
ตรงนี้
โอเคครับ
เย้
ตรงนี้ก็มีดอกไม้
ใช่เดี๋ยวแม่แกะกล่องนี้ก่อนเลย
มีโชคด้วย
มีโชค
ติดใจรถติดใจรถ
ชอบใจรถ
เห็นไม่ได้เลยรถเนี่ย
แล้วก็มีโชคมีโชคมีโชคเลยนะ
มีสองโจ๊ก
มีสองโชคเลยมีโชคหน้ากับโชคหลังเลย
ทำไมอยู่ไม่สุขเลยเนี่ย
เอาอะไรเนี่ย
เอาลูก
นี่
อะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ไงอะไรอะแม่ก็ไม่รู้
<laughs> อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เดี๋ยว
ของขวัญอะไรเยอะแยะเลย
อันนี้อะไรอีกเนาะเฮ้ย
ชุดนอนเหรอใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ชุดตา
ชุดนอนเนาะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ชุดตา
ชุดนอ
โอ้
ชุดตอน
น
ชุดตอน
โหเป็นเสื้อเป็นชุดเหรอชุด
ก็มีอันนี้
อันนี้เป็นชุดนอนอันนี้เป็น
นอน
ก็มีรถ
ชุด
โอ้อยากเล่นรถแล้วนะเนี่ยเพราะว่า
อันนี้เป็นชุดนอนชุดนอน เป็นเซ็ตชุดนอน
อ๋อเซ็ตชุดนอนโอเค
มีโบด้วย
ใช่
มาอันต่อไปเลย
ไปกล่องต่อไปครับไปเปิดให้หมดก่อนลูกอีกสองกล่องเอาไหน
อันต่อไปเอาอันไหน
เอาสองกล่องเลย
เอาทีละกล่องครับเอาไหนมาเร็วหยิบมา อันนี้
เอานั่นก่อน
เอาน้องก่อน
มา อันนี้เลยครับ
นี่มีจะมีอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรเนาะ
น่าจะเป็นเสื้อไหม
อันนี้อะไรเนาะ
อะไร
มาลุ้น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  โอ้โหเสื้ออะไรเนี่ยเสื้อไดโนเสาร์เหรอ
โอ้ยเยอะจัง เดี๋ยวนะ
เสื้อไดโนเสาร์
เดี๋ยวนะแม่แกะ
แล้วก็มีอะไรที่อะไร
มีหลายเสื้อเลย
ก็มีอันนี้
นู่นน้องมาพี่มา
มีหลายเสื้อเลยครับ
พี่มา
ไม่ทำ
พี่ทาม
อันนี้อะไรอะแม่ มีอะไร
เอามาดูมีเสื้อมีกี่ชุดเนี่ยมีเสื้ออะไรบ้าง
น่าจะเยอะน่าจะหลายตัว แบบนะ
นี่ น้องไนตรัสชอบรถนี่มีอยากเล่นรถแล้ว
นี่
โอ้
อันนี้เสื้อกันหนาว
มีเสื้อกันหนาว
อันนี้เป็นชุดเซ็ต ชุดหนึ่ง
มาโอเค อันต่อไปเลย
ไปแล้วอีกอันนึงแล้วหมดแล้ว
อันนี้มีเสื้อแล้วอันนี้เสื้อมีเสื้อมีรองเท้า มีรถ อันสุดท้ายยัง
ยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับอีกอันเดียวครับหมดแล้ว
หมดแล้วอันเดียวสุดท้ายแล้วครับ มาหน่อยตามมาดูเร็วมาลุ้นก่อน
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรครับ
อะไรอะ
เอาอะไรเอา
อะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยชอบใจชอบใจอู้อะไร
เริ่มแย่แล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ้ยกล่องเปล่า
โอ้โหกล่องเปล่าหรือเปล่า
บ้า
ไม่น่าจะมีของเนาะอันเนี้ย
เฮ้ย กล่องเปล่าหรือเปล่าลุ้นดิ แถมแถมแถม แถมแถมแถมโอ้เสื้อเดอะฮัก โอ้เสื้อคลุมใช่ไหม
ใช่ไหม
เสื้อคลุมเดอะฮัก
เอ้
ใน
ย
ไอไหนลองใส่ดิลองใส่เสื้อคลุมเดอะฮักนี่
แม่ใส่ให้
แต่ก็มีเนยอะฮะ
สีเดียวกับเสื้อไนตรัสเลยสีเทา
มาปล่อยก่อนปล่อยก่อนแม่ใส่ให้
สีเดียว
สีเดียวกับเสื้อไนตรัสแล้วลองใส่ลองใส่
มา แขนใส่
ใส่ดิใส่เสื้อคลุมเดอะฮักนี่โอ้
หันหน้ามาหันหน้ามา
ไหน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 ใส่ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ข้างนี้เดี๋ยว
เท่เลย
เอานิ้วออกมาครับ
เท่เลย
แล้วก็มีอ่ะฮะ
ไหนรูดซิปก่อน
อ๋อมีเดอะฮักด้วย
โอ้ ไหนรูดซิปดิลองรูดซิป
โอ้โห
ข้างนี้ก็มี
ต่อย
ข้างนี้ก็มีใช่ไหม
ต่อยหน้าไหม
ข้างนี้ก็มี
เนี่ย หวยหน้าแม่
สวยนะแม่เลยโอ้โหรอ
<laughs>
โอ้เสื้อเดอะฮัก ชูมือหน่อยชูมือหน่อยโอ้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะ ไหน ดูดิ โอ้โหมีเสื้อนี่มีรองเท้า
เสื้อรองเท้ารถอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
รถ โหนแล้วก็มีเสื้อเดอะฮัก <laughs> โอเค
สกี้ของนายก็แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดกิ้งกดกิ้งไว้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิป แกะกล่องของขวัญวันเกิดนะครับก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย